ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่เจ็บ ไม่ปวด แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำ คือฝีมือมากเลยคุณหมอ แล้วก็มั่นใจด้วย คือมีน้องๆกับเพื่อนๆมาทำที่นี่หลายคน ค่ะ ชื่อโอนะคะ อยู่บ้านบึงค่ะ เป็นช่างเสริมสวย การใช้ชีวิตจะลำบาก ตื่นเช้ามาต้องไปออกกำลังกาย ต้องมานั่งติดสติกเกอร์ทุกวันเลย ก็เสียเวลาตรงนี้ แต่พอเราทำตาสองชั้นแล้วตื่นมาสวยเลย กังวลค่ะ กลัวทำแล้วไม่สวย ทำแล้วไม่ถูกใจ ไม่อยากไปแก้ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันยังไม่มีคนแนะนำ ไม่รู้จะทำที่ไหน ก็เลือกไม่ถูก แต่พอดีน้องสาวทำกับคุณหมอไปก่อนหน้านี้แล้ว พอมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจมาทำ ก็ประทับใจเราไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่บวม ไม่ช้ำ คือใช้ชีวิตปกติได้เลยอะค่ะ
การทำตาสองชั้นคืออย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนชั้นตาเรามีปัญหาอะไรนะฮะอันนี้ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะแบ่งไข้เป็น2กลุ่มคือกลุ่มแรกคือกลุ่มคนอายุน้อยกับคนที่อายุมาก ปัญหาจะต่างกันที่ผิวหนังบริเวณชั้นตาเนี่ยในคนอายุมากเนี่ยมันจะมีความหย่อนคล้อย แต่คนอายุน้อยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ อีกเรื่องนึงคือเรื่องการเปิดหัวตา ในบางคนเนี่ยหัวตาเขาจะเปิดอยู่แล้ว แต่ในบางรายเนี่ยหัวตาเขาปิดมาเนี่ยเราสามารถทำผ่าตัดเพื่อเปิดหัวตาขึ้นได้ มันก็จะทำให้ชั้นตาสวยขึ้น โอกาสหนังตาจะตกในอนาคตเนี่ยมันยากขึ้นนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีค่ะ
ทำตาไปเนาะทำตาไปนานแค่ไหนแล้วจ๊ะ
2 เดือนพอดีเลยค่ะ
แผลโอเคไหม
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
มีแผลดีนะหมอขอดูแผลนิดนึงนะครับหลับตานิดนึงนะหมอดูแผลโอ้โหแผลมองไม่เห็นนะมองแทบไม่เห็นเลยโอเค
แทบไม่เห็นแล้วค่ะ
นะ ก่อนทำเห็นว่ามันมีปัญหาตาข้างเนี้ยตาข้างขวาเนี่ยหมอปรับชั้นตา ให้มันสูงขึ้นอาจจะตัดหนังไปนิดหน่อยนะแล้วก็เอาไขมันออกไปบางส่วนก็สวยแล้วเนาะ
ค่ะ
หลังทำไปมีปัญหาอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ
ไม่เจ็บไม่บวม ไม่ช้ำ
ไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำทำปุ๊บสวยเลย
ตื่นมาสวยเลย <laughs>
โอเคนะ